สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนก็พามาอัปเดตมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ ไม่คิดว่าเขาจะติดนะคะนี่ มะเขือเทศทรงฟักทองนะคะ อันนี้ ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บไว้ตั้งแต่เราปลูกมะเขือเทศทรงฟักทองครั้งแรกนะคะ ก็เราใช้วิธีในการโรยๆนะคะ โรยทิ้งไว้นะ แล้วก็โรยช่วงหน้าฝนด้วยนะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มจางหายลงแล้วนะคะ แล้วก็มะเขือเทศของเราติดลูกแล้วค่ะส่วนตรงนี้ก็เป็นถั่วพู ถั่วฝักยาวเช่นเดิมนะคะ ถั่วพูติดดอกเยอะมาก ติดดอกติดผลเยอะมากเหมือนกันนะคะ นี่เป็นถั่วพูม่วง เดี๋ยวเรารอเอาไว้ทำพันธุ์ เพราะว่าตอนที่เราสั่งมาได้แค่สิบเมล็ดนะคะ พามาชมมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศมะเขือเทศของเราเริ่มติดแล้วนะคะ ถั่วพูของเรานี่เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ แอบหลบซ่อนๆอยู่นะคะ ถั่วพูม่วง ภูมิใจมะเขือเทศมากๆเลยค่ะ เราก็ลุ้นกันมาเหมือนกันเนาะ นี่ มะเขือเทศทรงฟักทองนะคะ ติดดอกออกผลแล้วค่ะ